อ่ะเดี๋ยววันนี้เราก็มาเปิด OREO นะครับโปเกมอนนะ ช่วงนี้กำลังฮิตเลยนะครับสำหรับ OREO โปเกมอนนะครับผมก็ได้ซื้อมานะเพื่อลองมาเปิดดูนะครับว่าเราจะลุ้นรับได้มิวหรือเปล่านะครับ มาเรามาดูกันดีกว่า ผมหากรรไกรกัน รู้สึกว่ามันจะตัดยากเลยนะ ฉีกน่าจะนานนะครับ กรรไกรก็ไม่ค่อยเข้าอีกเดี๋ยว เรามาดูดีกว่านะว่าจะได้ไหมนะครับได้มิวไหม ได้อะไรตัวเลข เอาได้ ตัวจินไหนผมจำไม่ได้ ได้เพนกวิน จำไม่ได้ว่าเพนกวินนี่จินไหน นี่อะไรพิกาจู ได้พิกาจู พิกาจู ต้องมีวะแหละผมว่าต้องมีละต้องมี ดูนะดูนะ เฮ้ยตัวนี้หายากนะ ตามหลักแล้วเขาบอกหายากนะครับตัวที่มันก่อนจะเป็นไคริวผมจำชื่อไม่ได้ตัวอะไร หายากนะตัวนี้นะครับ อ่ะ3ชิ้นแรกก็ถือว่า ได้อยู่ได้อยู่ มาเดี๋ยวที่2เลยแล้วกันนะครับ นะไม่ อันนี้ก็จะ อ้าวเพนกวินเห็นไหมเพนกวินเหมือนเดิม นะครับ โอ้โห เพนกวินมาคู่ นี่ได้อะไรเนี่ยโอ้โหเจนเดียวกันเจน ไหนผมจำไม่ได้ตัวเนี้ย นะครับอันนี้เกลือนะอันนี้เกลือ เรามาดูอีก อย่างแต่อย่างไรก็ได้ ตัวนี้ ปิกาจูมาแล้วแหละ มาต่อกันเลยอะดินี่ต่อกันเลย2ตัว นี่เลยอ้าวโอ้โห3ตัวเลยอะตัวเดียวกัน3ตัวลิงอะ ลิงน่าจะเป็นธาตุพืชนะ ในเจนนี้นะครับ อ่ะ โอ้โหมาละลิง ลิงนี่ มาบวกลิงนะลิง <laughs> ลิงแหละ ไม่ได้เลย ว่าลิง คือพวกนี้มันหาง่ายครับ เดี๋ยวยังไงเราตอนสรุปเดี๋ยวผมขึ้นภาพแล้วกันเพราะ OREO เขาสรุปให้แล้วว่าตัวไหนที่มันหาง่ายและหายากนะครับ ไอ้เพนกวินเนี่ยหาง่ายตัวนี้หาง่าย นะครับ เพนกวินอีกแล้วนะครับ หาง่ายพวกนี้ ตัวนี้ ได้เป็นธาตุพืชหรือธาตุน้ำผมจำไม่ได้ คือผมเล่นโปเกมอนอ่ะผมเล่นแค่เจน1กับเจน2ผมไม่ได้มาเล่นแบบเจน หนักสุดน่าจะ gen 3แล้วผมก็เลย ไม่ค่อยได้เล่นเกมโปเกมอนแล้วนะครับ gen ท้ายที่จำได้คือ โปเกมอนตำนานคือเลคิซ่าภาคนั้นแหละ อะไรเนี่ย อ๋อไอ้ฟูชิดาเบะ โปเกมอนตัวแรกไอ้นี่มัน คิโตะคังเงะอ๋อมาละผมว่าตอนต่อไปนี่ เซนิกาเมะมันมีปะ นี่อะไรเนี่ย ไอ้แพนด้าปะ น่าจะเป็นตัวแพนด้านะครับเห็นไหมเห็นไหม นี่กันอยู่เนาะเห็นไหม แพนด้านะครับ จริงๆเราก็ได้ตัวหายากอะไรตัวที่มันก่อนจะเป็นไคริวอะนะครับ นี่นก ตัวนก แล้วก็ ตัวอะไร โหนี่มัน เจน 2ป่ะ เจน 2นะครับ ชื่ออะไรผมจำชื่อไม่ค่อยได้เลยไม่ได้ดูนาน นี่ไง ไอตัวเต่าอ่ะภาคแรกนะครับ เซนิกามิตัวนี้เซนิกามินะ คือน่าจะได้ครบไปแหละ <laughs> เจน 1ก็ได้ครบแล้วปิกาจูก็ได้แล้วนะครับ ดู อะไรเนี่ย เซนิกามิเห็นไหมเซนิกามิ แล้วก็เป็นเซนิกามิอีกตัวนะ เซนิกามิอีกตัวหนึ่ง โอ้โหไม่มีมิวอันนี้ฟูบิชิดาเบะ ฟูบิชิดาเบะพวกนี้มันหาง่ายครับ เป็น starter ของภาค gen แรกเลยนะครับ เป็น starter gen แรกนะ มาละคิโตคังงิ starter gen แรกนะครับ โอ้วันนี้แพนด้า แพนด้าผมจำไม่ได้ gen ไหน gen 3ฮะตัวนี้เหรอ ตัวนี้น่าเป็นผีในภาคของไอ้ จำชื่อไม่ได้ ภาคที่บอสเป็นเลคิซ่า แล้วก็การ์ดอนกับไคโอกา อุ้ยอันนี้แตก อันนี้อะไรอ่ะ โอ้แตกบางทีไปโดนแตก ไม่เลยนึกว่าเป็นมิวถ้ามันเป็นมิวนิดนั่นเถอะเนี่ย อ่าฮะ จะหมดแล้วนะ โอ้ยตัวน่าจะเจนแรกไอตัวที่เป็นลูกของนั้นนะ ที่มันจะอยู่ในถุง เลข2นะครับ โอ้ ไม่น่าได้ละมั้งมิวเนี่ย แต่ได้ตัว อันนี้ตัวผี <laughs> ตัวนี้แหละ ว่าจะซ้ำๆกันอย่างเนี้ยผมว่า แต่ซองแรกอะได้ดี ซองแรกมาดี อันนี้มันร่างแรกของไอ้ คูลินปะ ร่างแรกนะครับ นะ เดี๋ยว นี่ตัวนี้หายากอะ เนี่ยในเขาบอกว่าหายากนะซองสุดท้ายแล้วนะครับ ปิกาจูมันเหมือนกันเลยปะ เซลแพ็คมาเหมือนกันเลยนะครับ แล้วก็สุดท้ายเป็น เพนกวินนะครับไม่ได้นะครับสรุป ก็คือ ไม่ได้มิวนะครับ ก็ได้เพราะว่าหายากอยู่นะ ใส่กล่องไว้แหละ <laughs> ก็น่าจะไปกินนะครับ โอเคคลิปนี้เพียงนี้เจอกันคลิปหน้าครับ ไปแล้วจ้า